โอเคครับผมว่ากลับถึงที่บ้าน วันนี้ฝนมันตกอ่ะ ตัวแรกที่เราเล่นเป็น parasaur โลฟัสนะครับผมนะ ซึ่งสไนกระบอกนี้อาจจะ one shot ได้ ถ้ามันไม่วิ่งหนีผมก็พอ พอพูดให้ลุงเห็นเลยนะ มาลา ลูก หนู ทำไมค่อนข้างจะเสียงดังผมมันเลยทำให้ไดโนเสาร์ที่ตรงข้ามมันวิ่งหนี ซึ่งเกมนี้เสียงเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม ทีหลังก็ เอาไอ้ตัวเดียวตัวอย่างนี้มันไม่น่าไว้ใจ มันไม่น่าไว้ใจยังไงเหรอ มันจะมีตัวแถมมาให้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไร อะโลซอ โอเค เดี๋ยวนะ น่าจะมีตัวอื่นมาให้ผมได้ โลซอ แล้วก็อะไรวะเวโรซิแรปเตอร์ ไมโน จัดไปอีกนัดหนึ่งครับผมนะสำหรับ sniper ปืน one shot ดีๆนี่เอง ตอนนี้ได้มาแล้ว2ตัวครับผมนะพาราซาโรซัส ระหว่างทางเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าเราได้ตัวเดียวแล้วมันจะเอามาให้ตัวเดียวเลยนะ สายพันธุ์หนึ่งเนี่ย เป็นของตัวมันไม่ใช่นะ ต้องดูแล้วรอบด้วยเพราะว่าผม โดนมาหลายรอบแล้ว ไอ้แบบเนี้ย มันอันโลวิ่งมาจากไหนไม่รู้ ถามว่ารอดไหมไม่รอดสิท่าน speed มันเร็วกว่าเรา มีรอบหนึ่งที่ผมอยู่ประมาณแถวๆเนี้ย แล้วผมชุบชนะแรปเตอร์นะเว้ย ผมวิ่งกระโดดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ นะ อ้าวสวัสดีมาสอด จะเดินไปหามันเลยดีไหมหรือว่า เราจะแคมป์ เกมนี้มันค่อนข้างแคมป์ด้วยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนมันจะมาเหมือนมันจะมา มันจะเห็นเราด้วย หรือเปล่า ระยะใกล้แบบนี้ นี่แล้วกัน มันวิ่งมามีรับเจออีกคนหนึ่งเรียบร้อย โอ้ สุดยอด sniper แตก ว่ามาแถวนี้ แถวนี้ก็น่าจะมีนะ เฮ้ยอะไร ทีน นิ่งๆบอกให้นิ่งๆว้าว บอกให้นิ่งๆไม่ใช่ดังๆด้วยใจเย็น ได้ใจจริงๆว่าเวลาฟ้าผ่า ซาดิสมากชอบเสียงฟ้าผ่า ไม่ใช่ไหม เอาเลยครับ ไม่มองหน้ากันเลยอะ โดนมือน่ะ โดน parasaur เมิน ไม่มี ไม่ กระโดดทีหนึ่งทีแต่ โอ้โห ไม่เอา กระสุนสไนด์สำหรับผมอาจจะบอกว่าผมใช้ เป็น เรียกว่าลูกซองได้ไหมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามัน จริงๆคล้ายๆ AR คือตัว AR ซิปปิ้ง มันก็จะดังด้วย คือมันเหมือนลูกซองที่เอาไปติด scope ใหม่ เนี่ยคือลูกซองมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย มองแล้วไปปรับสีนิดนึงแล้วก็แต่งลายใหม่อ่ะ มันจะอยู่แถวๆนี้นะ ข้างล่างเหรอ มีแถวนี้มีตัวอะไรนะ เหมือนจะไม่มีเลย แต่ได้เกมนี้มันใส่เก็บเสียงไม่ได้ถ้าจะใส่เก็บเสียงได้ ไม่สิ เราไว้ข้างล่างแล้วนี่หว่า พอจับสไนด์อะแม่นจัง ลองเลย เร็วๆเดี๋ยวมันจะ โอเคเป้าหมายของเราคือ95 บาท ตอนนี้ได้84แล้ว ได้ว่า assassin ขึ้นเขา มีขึ้นเขามีขึ้นเขา ยังไง ตุ้มต่ำกับตุ้มต่ำ จะมากินใบไม้อยู่มั้ง โอเคตอนนี้เป้าหมายก็เล็งมาแล้วว่ามันคือหนึ่งก็แบบ แต่ก็สุภาพหรอก แล้วก็จะลากไปเรื่อยๆจนกว่าเราอาจจะ น้องดึงดีทีเดียว What the fuck โอเคดอกนี้ทำผมงงนะเมื่อกี้มันติดอะไรแต่ว่าติดอะไร ไม่น่าใช่แน่นอน มา วิ่งมาบอ วิ่งมาบอ โอ้โหมันจุก จุกอะไรนะ เฮ้ยข้างหน้ามีรถไฟด้วย นะแคท อ้าวชิบหายแล้วอะไรชิบ แคท ยักษ์ เดี๋ยวนะผิดเลย What? เสียชื่อเป็นนักแม่นปืน โอ้โหเสียชื่อหมดนักแม่นปืนกู พอเถอะ ต้องยิงปืน ติด เงี้ยว กูมาใกล้ขนาดนี้ยังยิงไม่โดน ตัวตน เออ ตายยากใจเย็นไม่เกินเลยพวกนี้ ใจเย็นไม่เกิน จบจุดไหนวะ ดอนเดี๋ยว โอเคแม็กหมดแล้ว วิ ก็เพิ่มมาประมาณ 10 กว่าบาทนะผมเดี๋ยวเราไปล่า แม็ก สองคลิปสองตัว ไดโนเสาร์ โดนไปสองตัวครับผม สองตัวว่าเราใช้ไอ้นี่ไม่ได้เราต้องใช้หน้าไม้ธรรมดา มันจะไม่มีเสียงนะสำหรับหน้าไม้ อ้าวแตกเฉย one two shot one kill แต่พวก ไม่เดินสิเดินแล้วก็ มา โอ้โหซองคู่โบราณมาเลยครับผม เห็นบอ แตก โอ้ยซองคู่นี้น่ากลัวนะ มันสปอนตัวเองนะมันน่าเกลียดมาก แต่ก็เสี่ยงฮะไป โอเค อุ้ยมอสทอป เดี๋ยวก็ บางคนเราตีผมไม่เป็นไม่เฉย เก่งกับผีดิ พอ ว้าวมีทุกดอกครับผมก็ลองเข้ามาได้เรื่องพูดถึง ไม่มานะโอ้ยไอดอนนี่ก็เกะกะจังวะ ไอไดเมโทรดอนอีกตัว ไดโม ไดเมโทรดอน ไอ้นั่นมันไดเมโทรดอน มันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะไอไดเมโทรดอน เพอร์โนดอนแล้วก็อะไร ไดเมโทรดอนไอไดโนเสาร์ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วมั้ง แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้อยากรู้เรื่องไดโนเสาร์ที่เป็นมือใหม่ก็ เพอร์โนดอนไม่ใช่ไดโนเสาร์นะเป็น parasaur หรือเป็นสัตว์ที่มีปีก ankylo มานี่ สักดอกนะ วิ่งโคตรไว ซึ่งบอกได้ว่าเกมนี้เราวิ่งไม่ได้นะ เดินไวสุดก็แค่นี้ ตัวเดิมบอ อ้าว what the โอเคตัวเดิมนะ มัน พี่เขาตัวนั้นไง แวะแวะแวะโดน เสียงไม่ได้เสียงเกมปืนเสียงปืนเกมมันโคตรดังนะผมบอกเลย คุณต้องเอานั่งไปไม่ใช่ว่าผมก็เงียบ แล้วก็เผด็จศึกไดโนเสาร์ไล่ค่อนข้างที่จะหลายตัวเลย ตัวที่ฆ่าง่ายในเกมนี้ตัวนี้ที่สุดเลย ราชาที่จะพอได้คือผมนะไล่ไม่ได้ คุณต้องมีสมาธิ ยิง ไม่โดนเลยนะเบ้าทั้งเดียวเลย วัด โดน ไม่ลั่นเลย แต่นี่จะเป็นลูกสุดท้ายปาล์มนี่นะดูว่ายังไงเนี่ย พูดถึงแล้วก็ ไป หาที่เขาแล้วกันว่า วิ่งสวนแบบนี้ต้องเจอแล้วบ้าง ไหน อุ้ย วิ่งตกล่อง ดูสปีดวิ่งดูดิ ดูสปีดแล้วดิ คือจะให้ใช้วาร์ปให้คุ้มเลยอย่าง วาร์ปเลยให้คุ้มเลยด้วย โอเคสำหรับคลิป2ขอเป็น ankylosaur แล้วกัน คลิปต่อไปอาจจะน่าจะเป็น สเตโกซอรัสแล้วก็แพคิเซฟอลิซอรัสแล้วกัน แล้วก็ที่ทำงานได้ง่ายสุดแล้วผู้เล่นมือใหม่ก็จะเป็น สเตโกซอร์ ตัวมันใหญ่ด้วยแล้วก็ ตัวละ10หัดเออไม่ใช่ยากเท่าไหร่นะ ช่วงนั้นผมก็ไม่ได้ใช้หรอกผมก็เล่นไปเรื่อยๆจน ได้ไอเทสมาเลย ฝึกนานไหมเรียน เอ๊ะมันเนี่ยเอา แอะ โอ้เดี๋ยวต้องหาเองต้องหาเอง มันไม่เห็นแบบนี้ บอกวัด how ขาดบาทเดียวโอ้ โห ได้เงินมากิตามะ เงินเท่าไหร่ ไอดอนไอดอนไอดอน ไอดอนบินยังไอดอน โจน เยี่ยม ไหนว่าวัดชมวัดชม ลาลีมา มันจะหลบได้ ไดเมโทรดอน หายไปไหน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เขาจะปีนภูเขา ลาลีวิ่งแว้ง มันจะหมดมันจะได้กระบองย้อน ไม่ ให้มันหักล็อกเราตีผม ถ้าอย่างพวกตีพวก parasaur เนี่ยผมจะตีเลย อ่ะลอง ตามมา ต่อไป โอเค let's go หายไปไหนวะ กลับมาที่เดิม โอเคบ๊ายบาย